โอ้ฝั่งนี้ครับ ลมมาวอยๆอย่างนี้นี่ โยกเยกโยกเยก ดีครับต้นแข็งแรงครับ ร้อยมะลิร้อยห้า ลำต้นแข็งแรงต้นใหญ่ๆครับ ครับ ใหญ่ๆก็ไม่ค่อยจะล้มเท่าไหร่ล้มก็ล้มตามๆกันมัน น่าจะหนักหนาอะไรมาก เริ่มสุกแล้วเริ่มมีเม็ด หนักเม็ดหนักเมล็ดแล้วก็เริ่ม เซครับลมมาแรงครับ ลมแรงเหลือเกินวันนี้ครับไปแล้วครับ นี่ แล้วไปแล้วไปแล้วไปตามโน้มไปตามลมเรื่อยๆครับ ปีนไปตามลมแล้ว สวยมากครับนี่ใสๆเลยครับ ใสเลยครับ มะลิร้อยห้าครับยังไม่พอเกี่ยวก็ยังไม่สุก ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ล้มไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้วเริ่มใส่เม็ดแล้ว นี่ครับ ใหญ่ๆยาวๆครับจะได้สวยครับ ลมแรงครับวันนี้ครับ พอเกี่ยวแล้วอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์ กว่า ไก่สุกแล้ว บางที่เขาก็เกี่ยวแล้วแหละ ร้อยห้าก็ยังไม่ลงกันหรอกครับ เราขอ ร้อยห้ายังไม่ล้างตู้รถ ไล่เก็บเบาให้หมดก่อน ลม แรงครับ ตกดิน เจียวเลยครับ